เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายเทนเนสซี ได้จัดกิจกรรมงานบุญประจำสัปดาห์ เพื่อให้ลูกพระธัมฯ วัดพระธรรมกายเทนเนสซี ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันที่วัด โดยมีกิจกรรมทั้งการทำทาน รักษาศีล และปฏิบัติธรรม โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชน บูชาพระรัตนตรัย และร่วมกันปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ร่วมกันอาราธนาศีล 5 และประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าบำรุงวัด ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรทองยศ กัลยาณมิตรวาสนาคำวงศา กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรสกอต วิทเทเกอร์ และกัลยาณมิตรจอมศรีหลวงประเสริฐ พิธีกล่าวคำถวายเสนาสนะ ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรสิงห์ กัลยาณมิตรบุญมา กัลยาณมิตรจอแดน กัลยาณมิตรมาลิสา กัลยาณมิตรแอมิลี่ ไซสงคราม และกัลยาณมิตรมาลินดา ดาวนี่ พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ประธานนำกล่าวได้แก่กัลยาณมิตรสุดาปัญญาลา ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวได้แก่กัลยาณมิตรแอด กัลยาณมิตรแสงจันทร์จารุสภาและครอบครัว พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ก่อนที่คณะประธานจะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวกิจกรรมงานบุญที่ทางวัดพระธรรมกายเทนเนสซีจะได้จัดขึ้นในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนลูกพระธรรมทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน จากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ โดยภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญ ทุกท่านต่างก็รู้สึกปลาบปลื้มและปิติใจในบุญกุศลที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ถือเป็นการทำความดีอย่างถึงพร้อมด้วยบุญญกิริยาวัตถุ10ประการ ซึ่งเป็นทางมาแห่งบุญกุศล